คนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel และเกม Call of Duty นะครับ Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำกิจกรรมนะครับที่ทาง Call of Duty ได้ทำการเปิดมาใหม่นะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็มีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Spectral Smackdowm นะครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือจะมีอารมณ์คล้ายๆกับเกมตีตัวตุ่นบ้านเราอะนะครับที่เรารู้จักกันดีเนาะสำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้นำมาเปลี่ยนเป็นธีมผีนะครับหรือว่าธีม ต้อนรับวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับโดยที่ระยะเวลาของกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 นะครับตุลาคมเดือนนี้จนไปถึงวันที่ นะครับ8พฤศจิกายนเดือนหน้านะครับโดยที่มีเวลาน่าจะประมาณสัก1อาทิตย์กว่าๆนะครับ โดยที่ภารกิจหลักๆนะครับของเราในเกมนี้ก็คือว่าเราจะต้องทำการตีผีเหล่านี้ครับให้ได้คะแนนมากที่สุดนะครับเพื่อสะสมคะแนนเพื่อนำมารับของรางวัลนะครับโดยที่ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับในกิจกรรมตัวนี้ก็คือ นะครับจะเป็นปืนตัวนี้ครับ จะเป็นปืน Dingo นะครับลาย in the Dark นะครับเมื่อเราทำการสะสมครบ210คะแนนเมื่อไหร่นะครับเราจะได้รับสกินปืนตัวนี้ นั่นเองนะครับโดยที่ นะครับก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมเนี่ยหรือว่าก่อนที่เราจะทำภารกิจนะครับเราจะต้องมีค้อนทั้งหมด3อันนะครับโดยค้อนตัวนี้นะครับจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับการแทนการหยอดเหรียญนะครับโดยที่เราจะต้องมีค้อนทั้งหมด3อันนะครับเพื่อเป็นการเริ่มเกมถามว่าค้อนพวกนี้เรารับมาจากไหนครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงขวามือให้ดีนะครับมันจะมีคำว่ารับเพิ่มอยู่ นะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปทำกิจกรรมเหล่านี้ นะครับเพื่อรับค้อนเพิ่มเติมนะครับเมื่อเรานะครับสะสมเก็บค้อน ได้ครบ3อันแล้วนะครับเราจะสามารถเริ่มเกมได้นะครับพอเริ่มเกมเนี่ยให้เรานะครับพยายามที่จะตีผีเหล่านี้นะครับให้ได้คะแนนมากที่สุดโดยที่ให้เราตีเฉพาะสีขาวและสีเหลืองนะครับถ้าเป็นสีแดงคะแนนมันจะติดลบนะครับเห็นไหมครับว่าด้านขวาล่างเนี่ยเขาจะบอกคะแนนไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเราตีสีอะไรเราจะได้คะแนนกี่คะแนนนะครับ ถ้าเราตีสีขาวเราจะได้1คะแนนนะครับถ้าเราตีสีเหลืองเราจะได้2คะแนนนะครับที่มีมงกุฎราชาอยู่ด้านบน นะครับถ้าเราตีตัวสีแดงที่ถือระเบิดอยู่ด้วยเนี่ยเราจะติดลบ1คะแนนนะครับใน1เกมนะครับเราจะต้องพยายามที่จะตีผีเหล่านี้ครับให้ได้คะแนนมากที่สุดย้ำนะครับว่าตีเฉพาะสีขาวและสีเหลืองนะครับพยายามทำคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับ นะครับพยายามทำคะแนนให้ได้มากที่สุดในแต่ละเกมนะครับเพื่อสะสมคะแนนเพื่อรับของรางวัลตามขั้นนะครับและเมื่อเรานะครับสะสมครบ210คะแนนเมื่อไหร่นะครับเราจะได้รับสกินปืนตัวนี้นะครับอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการสะสมครบ210คะแนนเมื่อไหร่นะครับก็เท่ากับว่าภารกิจของเราตรงนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าใครนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย